ครับกรมที่ดินแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องการจะไปติดต่อทำในเรื่องของธุรกรรมต่างๆเกี่ยวกับที่ดินวันนี้ท่านสามารถจองคิวล่วงหน้าได้แล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการไปรอที่สำนักงานที่ดินลองมาดูรายละเอียดนะครับสำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับวันนี้กรมที่ดินเนี่ยได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน e-QLands นะครับซึ่งเป็นระบบการจองคิวในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมการจองคิวรังวัดเกี่ยวกับที่ดินนะครับโดย ในแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นการลดระยะเวลาในการรอคิวณสำนักงานที่ดินนะครับกำหนดวันนัดเช็คตารางคิวรังวัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทำให้สะดวกรวดเร็วประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับวิธีการเนี่ยคุณผู้ชมก็โหลดแอปพลิเคชัน e-QLands นะครับโดยเมื่อโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเราก็เปิดแอปพลิเคชันนะครับแล้วเลือกประเภทในการทำธุรกรรมที่เราจะดำเนินการนะครับว่าเราจะไปติดต่อสำนักงานที่ดินเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรขั้นตอนที่สามกำหนดวันนัดในการทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับส่งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องเข้าไปในระบบได้เลยนะครับโดยการอาจจะส่งเป็นไฟล์เอกสารเป็นภาพถ่ายต่างๆนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับติดตามสถานการณ์ในการยื่นคำขอและรอการติดต่อจากเจ้าหน้าที่จากสำนักงานที่ดินนะครับ ขั้นตอนที่หกนะครับระบบก็จะส่งใบจองคิวที่เราได้ทำการจองคิวไว้มาในระบบนะครับก็เป็นคิวที่เรามีการจองไว้ที่สำนักงานที่ดินและเราก็ไปติดต่อตามที่เราได้มีการนัดหมายไว้นะครับ